เจริญพร ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่หัวใจของหลายท่าน อาจไม่ได้อยู่ในสภาพปกติ บางคนกำลังเสียใจ บางคนกำลังอาลัย บางคนยังไม่อยากยอมรับว่า คนที่เรารักเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ในท่ามกลางความเศร้านั้น การที่ญาติโยมทุกท่านมารวมกันที่นี่ คือเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่า ผู้จากไป เขาไม่ได้หายไปจากความหมายในชีวิตของเราเลย หนึ่ง ความตายมิได้แปลว่าความรักหายไป พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา แต่ท่านมิได้ตรัสว่าความรักต้องดับไปด้วย ร่างกายดับ ลมหายใจดับ แต่ความดีและความรักที่เขาเคยทำไว้ไม่เคยตาย คนที่จากไปอาจไม่ได้อยู่ให้เรามองเห็น แต่เขายังอยู่ในคำพูด อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในนิสัย อยู่ในความทรงจำของลูก ของหลาน ของคนที่เคยรักเขา เรายังพูดประโยคเดิม ใช้คำสอนเดิม หัวเราะในมุกที่เขาเคยเล่า นั่นแปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในใจเรา สอง ความเศร้าไม่ใช่ความอ่อนแอ บางคนร้องไห้ บางคนเก็บไว้เงียบๆ บางคนพยายามเข้มแข็ง ไม่มีแบบไหนผิด เพราะความเศร้าคือเครื่องพิสูจน์ว่าเรารักจริง ถ้าไม่รักก็ไม่เจ็บ ถ้าไม่ผูกพันก็ไม่เสียใจ พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เราไม่รู้สึก แต่สอนให้เราไม่จมอยู่กับความรู้สึกนั้นจนทำร้ายตัวเอง ร้องไห้ได้ คิดถึงได้ แต่ขอให้รู้ว่า ฉันกำลังคิดถึง ไม่ใช่ฉันกำลังพัง สาม คนที่จากไป เขาไม่อยากเห็นเราทรมาน ลองคิดดูเถิดญาติโยม ถ้าผู้ตายยังมองเห็นเราได้ เขาจะอยากเห็นลูก หลาน คนรัก นั่งร้องไห้จนไม่กินข้าว ไม่ดูแลตัวเองหรือไม่ หรือเขาจะอยากเห็นเราค่อยๆ ยืนขึ้น ใช้ชีวิตต่อด้วยความดี ด้วยความกตัญญู และด้วยรอยยิ้มที่เขาเคยรัก ความเศร้าไม่ผิด แต่การใช้ชีวิตต่อด้วยความดี คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้ผู้จากไปได้ สี่ การทำบุญคือสะพานของความรัก ในพุทธศาสนา การทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือสะพานของความรัก เราอาจส่งอาหารให้เขาไม่ได้ กอดเขาไม่ได้ พูดกับเขาไม่ได้ แต่เราส่งบุญไปได้ ทุกครั้งที่เราทำดี ไหว้พระ ให้ทาน ช่วยเหลือคนอื่น แล้วตั้งใจว่า ขอผลบุญนี้ถึงคนที่ฉันรัก นั่นคือการบอกเขาว่า ฉันยังดูแลเธออยู่นะ แต่อยู่ในอีกวิธีหนึ่ง ห้า สิ่งที่ผู้จากไปอยากฝากไว้ คือการมีชีวิตที่ดี ไม่มีใครอยากตายแล้ว เห็นคนที่รัก ทะเลาะกัน แตกแยก หรือจมอยู่กับความทุกข์ ผู้ตายอยากเห็นครอบครัวยังรักกัน ยังพูดดีต่อกัน ยังดูแลกันแทนเขา ถ้าจะให้เขาไปอย่างสบายใจ ขอให้เรารักษาความดีงามของครอบครัวเอาไว้ หก วันนี้เขาจากไป แต่วันหนึ่งเราก็จะตามไป ความตายไม่ได้เลือกคน ไม่เลือกวัย ไม่เลือกฐานะ แต่เพราะเรารู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไป วันนี้จึงเป็นวันที่ดีที่จะเริ่มใช้ชีวิตให้มีความหมาย พูดคำว่ารักให้มากขึ้น ให้อภัยให้มากขึ้น ทำดีให้มากขึ้น ก่อนที่คำว่าสายไปจะมาถึง ญาติโยมทั้งหลาย การจากลาไม่ใช่จุดจบของความผูกพัน แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบของความรัก จากการมองเห็นเป็นการระลึกถึง จากการพูดคุยเป็นการอธิษฐาน ขอให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปสู่ภพภูมิที่ดี สงบ สว่าง และพ้นทุกข์ และขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีหัวใจที่ค่อยๆเข้มแข็งขึ้นในแต่ละวัน จนสามารถยิ้มได้ แม้ในวันที่ยังคิดถึงเขาอยู่ สาธุ